รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เป็นเพราะบุญ ที่ได้มาพบ มาบรรจบ ด้วยแรงบุญ ญาณบารมี ดวงนี้ที่การุณ มาเกื้อหนุน ด้วยเมตตา
ขอเจริญพร สาธุชนญาติโยมทุกคนทุกท่าน
วันฟ้าเปิด
วันนี้ธรรมภาพ
กำเนิดแห่ง
พระครูสุจิตโพธาลังการ เจ้าอาวาสวัดบ้านโดด เจ้าคณะอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จะขอ นำพาทุกท่านทั้งหลายได้ มา เที่ยวชมที่วัดบ้านโดด เนื่องจากว่าในช่วงวันที่ 7 ที่ 8 ที่ 9 มกราคม 2568 นี้ ทางวัดบ้านโดด ได้จัดทำบุญประเพณีบุญกุ้มข้าวใหญ่ไหว้พระพุทธโพธิ์ศรีซึ่งเป็นงานบุญประเพณีประจำปีของวัดซึ่งวัดบ้านโดดได้จัด ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนี้เป็นครั้งที่ 25 แล้ว สืบสาน วัฒนธรรมประเพณีดั้งเดิมเอาไว้ มีการเรียกขวัญข้าว มีการผูกข้อต่อแขน โดยอาตมาก็ขอแผ่ ข้าวเปลือกบอกบุญ ไปยังสาธุชน หมู่บ้านต่างๆ ทั้งใน อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณทั้งนอกอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ โดยในคืนวันที่ 6 มกราคม 2568 เนี่ยกลางคืนก็จะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ฉลองกุ้มข้าวใหญ่ เช้าของวันที่ 7 ก็เริ่มตั้งแต่ 9 โมง ก็จะมีพิธีถวายพระอังสะ หลวงพ่อ พระพุทธโพธิ์ศรีศากยมุนีมงคล ซึ่งเป็นพระ คู่บ้านคู่เมือง คู่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณมา บายศรีสู่ขวัญข้าวก่อนที่จะไปสู่พิธีเปิดงาน ญาติโยมถ้าหากว่ามีโอกาสก็มาชมเข้ามาสัมผัส แล้วก็เข้ามาเที่ยว โดยเฉพาะ พระพุทธรูปไม้โบราณศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เป็นพระพุทธรูปไม้ที่ทำจากไม้แท้ๆเลย คู่วัดมายาวนานแล้วตั้งแต่พ.ศ. 2358 ตั้งแต่ก่อตั้งวัดก็อยากจะชวนท่านทั้งหลายมากราบไหว้มาขอพร องค์ท้าวเวสสุวรรณอยู่ด้านหน้าศาลาการประเรียนและบริบทของวัด
ตอนใดตอนหนึ่งเอาไปมาก็ขยับขึ้นมาเยอะขึ้นมา แต่ว่าบ่มีหมอลำเนี่ยครับบ่มีหมอลำผมก็ใส่วิธีคือสูตรขวัญเข่า ซื่อๆเอาเข้ามารวมกันให้พี่น้องเอาเข้ามารวมกัน ประกาศสูตรขวัญเข่า แต่หลังๆมาผมก็ปรับ ขยับขึ้นมาให้มันมีมหรสพด้วย งานวัดเนาะงานวัดเกินงานวัด งานวัดเราดั้งเดิมเรามันก็จะมีเมืองหนึ่งมี หมอลำมีมวยมีของเล่นอะไรมันประกอบกับงานเพื่อให้มันเข้ากับงานดั้งเดิมของ ที่อีสานเรานะ
นับได้ว่าถ้าโยมเข้ามาวัดบ้านโดดนี่ถือว่า คุ้มโยมในช่วงนี้ช่วงงานเนี่ยคุ้มมากกลางวันชมวัดกลางคืนชมหมอลำโดยในคืนแรกวันที่7เนี่ยก็จะเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงคืนวันที่8ใจเกินร้อยบอยสิริชัยปฐมบันเทิงศิลป์นี่คือคณะหมอลำคณะดนตรีที่จะมาขับกล่อมมาให้ความสนุกสนานมาเที่ยวงานในช่วง เทศกาลยังปีใหม่อยู่ยังไม่หมดปีใหม่ก็ขอ ถือโอกาสนี้เชิญชวน สาธุชนญาติโยมผู้ที่รับชมผู้ที่รับฟังมาเที่ยวมาชมมา ดูบรรยากาศ ในวันนี้ขอ ทุกท่านจงมีแต่ความสุข มีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตสำเร็จในสิ่งที่ต้องการปรารถนาด้วยกันทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพร
หวนคืนอีกครั้งแผ่นพื้นธรณีที่เห็น งามโดดเด่น ให้เป็นศูนย์กลางแห่งธรรม งามโดดเด่น ให้เป็นศูนย์กลาง ที่เป็นบุญ